สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านและก็สวัสดีคุณพ่อทุกท่านครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับผมอ่ะ มื้อนี้ก็นี่ครับ พามารับชมเพนียดคอนบนนะครับผม อ่ามานี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวเอาเบิ่งเอาสองชั้นก่อน อ่า สองชั้นหลังจากที่คลิปนี้เราบางคนอาจคิดว่าอ่า อกมันเป็นอกธรรมชาติบ่แม่นนะครับอาจารย์อกมันเป็นไม้ประดู่ครับผมอ่า อกเป็นไม้ประดู่ ด้านในก็มีมีเห็ดลายเห็ดหยังให้นำอยู่ครับบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ สองชั้นจะสี่สี่ทีนะครับ น่าจะประมาณ เส้นหนึ่งมั้งครับนี่เพราะว่านี่ก้อยก็เข้าบ่ได้ อ่า น่าจะกันเหยี่ยวสำหรับผู้ใดมักสี่ทีน่าจะกันเหยี่ยวได้อยู่นะครับ อ่า ย้ำนะครับว่าอกอกบ่แม่นอกธรรมชาตินะครับผมอกเป็นไม้ประดู่ครับผม ขั้นฝานก็ยาวอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดเส้นครับอาจารย์ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้าประมาณนี้อ่ะคือขั้นฝานให้เบิ่งเลย จะประมาณนี้ครับถึงขั้นฝาน บ้างอ่ะตา ปึ๊บ โอเคเอาเดี๋ยวนะประตูก็เป็นประตูข่างครับอาจารย์หนึ่งสองสามสี่ประตูข่างสี่เซนครับผม อ่ามีแนวผมเห็นแนวล็อกให้อยู่นะครับผมโอเค เอาไปประมาณนี้ซะก่อนเนาะ ตูดมันเอกระโจมกว้างน่าจะกว้างอยู่ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบแหละครับผมประมาณนี้ผมคิดว่าเพราะว่าผมบ่ได้วัดนะครับตัวนี้ ราคาตัวนี้แบบโอนอยู่ที่สิบสองใบแดงรวมส่งนะครับมีแค่ใบเดียวนะครับย้ำว่าโทรก่อนไหนก่อนเหมือนเดิมโอเคนะครับเอาไว้ประมาณนี้ อ่า อันนี้ซุ่มนี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับโปรเจกต์ใหม่อันนี้คือยังก็ลองเฮ็ดนะครับจับมันได้ได้ ยัดใส่ก่อนครับเพราะว่าบ่ทันได้เอาอีหลีเนาะแค่ลองเบิ่งครับตัวนี้ พอพอได้บ่ครับอาจารย์ คือบ่คือบ่ อ่า แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดคานฝาบ่ทันได้หยังคือทดสอบทดสอบ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะมาให้อาจารย์รับชมนะครับใบนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นดอกบัวเหมือนเดิมครับดอกบัวเอนหลังบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ว่าเอาเอาแบบผมเอิ้นนะครับอาจารย์ผมเอิ้นว่าดอกบัวเอนหลังค้อนบนนะครับ บางหม่องก็เอิ้นจะเอิ้นอิหยังล่ะผมก็บ่จัก อ่าแต่ว่า ใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับอาจารย์ล็อกค้อนให้เรียบร้อยเนาะ ใบนี้บ่ทันได้ล็อกค้อนครับเพราะว่าบ่ทันได้ใส่ตะข่ายแล้วใบนี้ยังว่างอยู่นะครับอาจารย์ ใบนี้ยังว่างสองชั้นก็ว่างครับอ่า เดี๋ยวจะมาขึ้นขั้นฟาดใบนี้ให้เบิ่งเลยนะครับผมอาจารย์ โอ้เสียงไก่ครับว่าเสียงไก่ ประมาณนี้ครับพอเอามาปุ๊บเราก็คมข้อลงครับซุปสลักใส่เหมือนเดิมครับ ที่สำคัญเลยครับเนี่ยเราต้องยับตะข่ายมา ยับมายับมาเนี่ยจักหน่อยครับ อ่าเห็นอยู่ประมาณนี้เห็นเป็นตองไว้นะครับผมอ่าโอเครูปร่างหน้าตามัน พอใส่ได้บ่ครับอาจารย์ โอ้ใบนี้ใหญ่แห้งนะครับผม ตูดกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ดตรงนี้กว้างประมาณสามสิบนะครับใบนี้สูงก็ประมาณสามสิบครับพอนี้ภาพรวมสูงอยู่ประมาณสามสิบห้า สามสิบหกเซนนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลั่นให้เบิ้งเลยนะครับ มานี่มานี่อ่า ลั่นเลยดิ โอ้ยเนี่ยสุดยอดเลยครับอาจารย์ขั้นฝา สองจุดห้า เนี่ยโอ้ยเลี้ยวครับ รับประกันว่าทันนกแน่นอนเดี๋ยวจะลั่นตัวนี้ให้เบิ้งเลยนะครับอาจารย์ สองชานเอาเนาะ อ่า สองชาน อ่ารับรองว่าลั่นทางหนึ่งบอลั่นอีกทางหนึ่งแน่นอนครับ อ่าทางนี้ก็จะลั่นเลย ประมาณนี้โอเคครับผม ใบนี้ก็บ่มีเจ้าของนะครับอาจารย์ แล้วก็ดอกบัวเอนหลังนั่นตัวบ้านในพ่นสีนี่บ้านในใส่อันเนี้ยก็บ่มีเจ้าของครับแต่ว่าตัวนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ลองเบิ่งซะก่อนเนาะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้โอ้ ราคาบ่ทันได้บอกเนาะ ราคาดอกบัวเอนหลังจะอยู่แบบโอนอยู่ที่ สิบห้าใบแดงรวมส่งนะครับแบบโอน อ่าถ้าปลายทางต้องเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกรณีเพราะว่าปลายทางมีแต่ส่งด่วนครับผม โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามอยากฮู้หม่องใดจังใดก็ลองโทรมาคุยกันเบิ่งนะครับผมมักจังเอาไปบ่มักก็บ่ว่ากันครับคลิปนี้ก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เจเจก็ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 